ปั่นจักรยาน สามสิบ นาทีเนี่ยนะครับผมช่วยอะไรบ้างนะครับผมวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ อันดับแรกเลยนะครับผมการปั่นจักรยาน สามสิบ นาทีเนี่ยนะครับผมจะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับเผาผลาญต่อเนื่องไปอีก สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมสังเกตตอนช่วงเช้าๆไหมครับเวลาคุณออกไปปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมกลับบ้านอาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเออเหงื่อเนี่ยนะครับผมออกผิดปกตินะครับแต่รู้สึกว่าร่างกายเราสดชื่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อปั่นจักรยานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมร่างกายมัน burn ออกเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมและต่อเนื่อง สองถึงสาม ชั่วโมงด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วอย่างที่สองเนี่ยนะครับผมช่วยกระชับสัดส่วนนะครับผมสัดส่วนเราเนี่ยนะครับผมลองสังเกตนะครับเมื่อคุณปั่นจักรยานต่อเนื่องสัก สองถึงสาม วันเนี่ยนะครับผมเอวเนี่ยนะครับหรือพุงเราเนี่ยนะครับผมมันจะกระชับลงเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมบางคนก็เห็นผลน้อยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยโดยเฉพาะพุงนะครับคนที่มีพุงที่ยื่นออกมาหรือมีพุงออกมานั่นเองนะครับผมมันก็จะสังเกตได้ชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับว่าเอ้ยพุงเราเนี่ยนะครับผมมันยุบลงนั่นเองนะครับแล้วก็เสื้อผ้านะครับผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยใส่สบายมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับอย่างที่สามเนี่ยนะครับผมก็จะทำให้การ ขับถ่ายดีขึ้นอย่างชัดเจนมากๆนะครับเพราะว่าลำไส้ของเราเนี่ยนะครับผมมันบีบมันรัดนะครับทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยนะครับผมทำให้ขับถ่ายง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับผมใครที่ท้องผูกนะครับผมก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วอย่างที่สี่เนี่ยนะครับผมก็คือ ทำให้ร่างกายเรากินน้ำมากขึ้นนะครับรู้สึกอยากน้ำมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะครับผมมันเสียเหงื่อไปค่อนข้างเยอะนะครับก็จะทำให้อยากน้ำนะครับผมน้ำเนี่ยนะครับผมเข้ามาในร่างกายนะครับผมก็จะช่วยทำให้ ผิวพรรณเราเต่งตึงมากขึ้นนะครับผมรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วอย่างที่ห้าเนี่ยนะครับผมการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมไม่ได้ดีแต่สุขภาพเท่านั้นนะครับผมได้เพื่อนฝูงมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมไปถึงไหนถึงไหนก็คือรู้จักกันมากขึ้นนะครับในนักปั่นอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมไปเจอกันก็สวัสดีครับปั่นไปไหนครับสวัสดีครับคือจะทักทายกันแบบนี้ตลอดนะครับผมเจอกันสักครั้งสองครั้งเนี่ยก็จะรู้จักกันทั่วหมดแล้วจริงๆนะครับผมสามารถช่วยได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและอย่างที่หกเนี่ยนะครับผมคือมันสามารถผ่อนคลายได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรนะครับการปั่นจักรยานเนี่ยเป็นการกระตุ้นสารต่างความสุขของเราเนี่ยออกมานั่นเองนะครับเผลอๆเนี่ยนะปั่นจักรยานไปหัวเราะบ้างยิ้มบ้างอยู่ดีๆนึกอยากจะร้องเพลงก็ร้องเพลงออกมาคือมันหลั่งสารความสุขออกมานั่นเองนะครับผมแล้วอย่างที่เจ็ดเนี่ยนะครับผมก็คือลดความเครียดได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเคยสังเกตไหมครับว่าเราเลิกจากงานมาแล้วเนี่ยนะครับผมออกไป อ่าออกกำลังกายหรือออกไปปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเออทำไมรู้สึกมันผ่อนคลายอย่างนี้รู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆเลยเอ๊ะเรื่องที่เราเครียดๆมาอยู่ดีๆบางครั้งมันมันลืมไปเลยนะครับเพราะว่ามันก็หลั่งสารความสุขมาเหมือนข้อที่หกนั่นเองนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับเจ็ดหัวข้อนะครับผมในการปั่นจักรยาน ฟังแล้วอยากจะไปปั่นเลยใช่ไหมครับผม
ปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมไปคนเดียวหรือไปแบบกลุ่มดีกว่านะครับผมคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมสำหรับผมนะฮะก็คือว่าถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยนะครับผมแน่นอนนะครับว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงอะไรเลยนะครับอยากจะออกตอนไหนเราก็ออกนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเวลาเวลานะครับสมมติว่าว่างงานเนี่ยนะครับห้าโมงเย็นก็สามารถออกได้นะครับแต่ว่าถ้าไปเป็นกลุ่มนี่สิเห็นไหมเออนัดกันสามโมงเนี่ยเฮ้ยสามโมงยังไม่มาก็รอกันไปโอ้โหรอไปรอมาจะได้ไปกันหรือเปล่านะครับเสียเวลาเพื่อนในกลุ่มอีกนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมในการปั่นคนเดียวเนี่ยนะครับก็คือว่าเราเนี่ยนะครับผมก็จะต้องอ่าระมัดระวังตัวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราระวังอยู่ฝ่ายเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้ามีเพื่อนไปด้วยมีกลุ่มไปด้วยเนี่ยนะครับผมมันก็จะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับในการระวังรถบอกนะครับว่าเอ้ยรถข้างหน้านะรถข้างหลังนะรถมานะอ่าอย่างเงี้ยนะครับผมหลักๆเลยนะครับส่วนมากก็จะบอกกันแบบนี้นะครับถ้าเป็นอะไรไปคนเดียวก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถูกต้องไหมครับช่วยเหลือตัวเองได้น้อยมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปเป็นกลุ่มแบบนี้สิเห็นไหมมันช่วยกันได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับผมหรือว่ารถยางรั่วก็ตามนะครับผมก็มีเพื่อนนะครับผมคอยที่จะช่วยเหลือคุณทุกเมื่อนะครับผมแล้วการปั่นคนเดียวเนี่ยนะครับผมคือเราอยากจะปั่นความเร็วที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะปั่นได้สบายๆนะครับผมอยากจะแวะตรงไหนเราก็แวะแต่ปั่นเป็นกลุ่มนี่สิครับมันหลายคนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะปั่นเร็วอยากสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยเออแต่ในกลุ่มบอกว่าขอแค่ยี่สิบสองก็พอนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเร็วมากๆตามไม่ไหวแล้วนะครับเอออย่างเงี้ยบางครั้งคนเดียวมันก็เลยดูเหมือนจะหงุดหงิดหน่อยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก็จะขอเน้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเจอกลุ่มที่แบบว่าโอ้โฮอัดกันอย่างเดียวนี่อย่างงี้ก็ไม่ใช่นะครับผมมันจะทำให้รู้สึกว่าคนในกลุ่มเนี่ยนะครับผมมีความที่จะท้อแท้มากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไปเป็นกลุ่มเนี่ยรอกันจะดีกว่ามากๆเลยนะครับผมอย่าทิ้งกันมันจะเสียกำลังใจกันค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาออกทริปไกลๆคนเดียวไม่มีคนหารนะจ่ายเต็มๆนะครับแต่ว่าถ้าไปกันเป็นกลุ่มนี่สินะฮะยิ่งมากคนยิ่งถูกนะครับผมสมมุติว่าอาหารจานละร้อยนะครับผมไปสิบคนเฉลี่ยคนสิบบาทอิ่มกันทั่วหน้านะอันนี้แค่สมมุติเฉยๆนะครับผม